สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเอาเกียร์ ตัวนี้นะครับ เอาลงเป็นเกียร์ N นะครับ เวลาเราไปจอดขวางคนอื่นเขาตามห้างสรรพสินค้า หรือตามที่จอดรถที่มันต้องเข็นนะครับ ทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ กดตรงเบรกโฮก่อน ตอนนี้รถเรามีใช้ระบบเบรกโฮอยู่เราต้องปิดครับ กดเบรกโฮ กดให้มันระบบเบรกโฮมันดับไปก่อน พอมันดับไปแล้วก็ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จนะครับ ดูที่กุญแจ กุญแจของเรานะครับ มันจะมีตัวกดข้างนี้นะครับเนี่ยครับตัวกด มีปุ่มกดข้างนี้นะครับ พอเรากดข้างนี้ปุ๊บเนี่ยหาอะไรมาเขี่ยอีกด้านหนึ่งนะครับ เขี่ยด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นมา ออกมาแล้วครับ แล้วมันจะมีช่องนะครับ อยู่หลังเกียร์แถวๆนี้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องเล็กๆ เอากุญแจเสียบเข้าไป เอาเนี่ยดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เหยียบเบรก แล้วก็กด กดไอ้ปุ่มตรงนี้ครับ กดแล้วก็ดันลงมา ก็จะเป็นเกียร์ N แล้ว แค่นี้ครับ เราก็จะรถเราก็จะจอดและเข็นได้ครับ ก็เอาไปลองใช้งานดูนะครับ ง่ายๆครับ จะได้ไม่มีอุปสรรคในการจอดในห้างสรรพสินค้าครับ